เป๊ะ 12 ล้าน เจ้าอาวาสวัดดังศรีสะเกษอุดหนุนลูกสาวหยิบหวย มือเฮงถูกรางวัลที่1รวยปี้เลี่ยง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราได้ยินข่าวพระถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่1บ่อยนะคะ ล่าสุดนะคะ เจ้าอาวาสวัดดังที่เมืองศรีสะเกษนะคะ หยิบล็อตเตอรี่นะคะ มือเฮงนะคะ ถูกรางวัลที่1รับเหนาะๆ12 ล้านเลยนะคะ พระดวงเฮงรายนี้นะคะ ชื่อพระอธิการพิศ พุทธสาโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดโพธยารามนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยท่านได้รับนิมนต์นะคะ ไปที่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 3 บ้านนาโพ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งบ้านนี้เขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งท่านได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ หมายเลข 386372 จำนวน 2 ใบนะคะ รับเงิน 12 ล้านนะคะ ซึ่งท่านได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากท่านได้รับกิจนิมนต์นะคะ แล้วก็ฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านได้เล่าว่าถูกลอตเตอรี่2ใบนะคะ โดยการซื้อจากลูกสาวนะคะ ลูกสาวเป็นตัวแทนขายลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งลูกสาวจะไปขายนี้ก็เลยเอามาให้พ่ออุดหนุนนะคะ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ พ่อประเดิมเบิกฤกษ์ให้นะคะ ก่อนที่จะไปขายนอกพื้นที่นะคะ ซึ่งท่านก็เก็บไว้ 10 กว่าใบนะคะ โดยไม่ได้เลือกเลยนะคะ ว่าเป็นเลขอะไรนะคะ แต่ปรากฏว่ามือท่านเฮงนะคะ หยิบได้รางวัลที่1มาเลยนะคะ ซึ่งท่านบอกว่าพอลอตเตอรี่ออกนะคะ ท่านก็เลยเอามาตรวจนะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่1 2ใบนะคะ รับเงินจะได้รับเงิน 12 ล้านนะคะ ท่านบอกว่าท่านดีใจมากนะคะ ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ท่านตั้งอธิษฐานจิตแน่วแน่แล้วนะคะ ว่าจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ สร้างโบสถ์และก็สร้างศาลาวัด รวมทั้งพัฒนาวัดโพธยารามนะคะ เนื่องจากว่าวัดดังกล่าวยังไม่มีโบสถ์แล้วก็ไม่มีศาลานะคะ แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งก็จะแบ่งให้ลูกสาวเพื่อนำไปซื้อที่ดินไว้ทำมาหากินนะคะ เพราะว่าครอบครัวมีฐานะยากจนนะคะ ที่เหลือก็จะติดตัวไว้เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในการทำบุญพัฒนาวัดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ